ครับพี่น้อง มื้อนี้ มากู้ด่างครับ จะสิติดหรือบ่ติดไปเบิ่งครับพี่น้อง
ใส่ไว้แต่มื้อคืนนี้เนาะ
ใส่ไว้แต่เมื่อคืนนี้ครับ
มื้อคืนก็ได้ยามรอบเดียวเนาะมื้อคืนนี้เนาะ
เดี๋ยวประมาณ2 โลกับ3 โลครับเมื่อคืนนี้ แต่มื้อนี้
หมานบ่
มาเบิ่งกันก่อนครับพี่น้องว่าสิหมานบ่หมานปลาไหลอยู่นี่หูนึงผมเฮ็ดจังได๋ได้พุ่น
แม่นบ่ล่ะ
ผม เบิ่งนี่กันไปพี่น้อง
ไป รุ่นไปยามน้ำกันครับพี่น้อง ยามตอนเช้าครับกับบรรยากาศเช้าๆครับ พระอาทิตย์เพิ่นกำลังขึ้นพระอาทิตย์หยังคือมีสองหน่วยบัดนี้ ฮะ
แบ่งครึ่ง
ตาย <laughs> พระอาทิตย์มีสองหน่วยว่ามันสีถนนใส่เถอะเนาะป่าน กับเน้นหน่อย หูปลาไหลบ่ ใส่ ลองดู
นี่ แต่ว่าหูน้ำมันหูหยังอยู่
อ๋อ
นี่แหละเพราะว่าหูปลาไหลดินี่
เออย่านแม่นอยู่ ไป
ตัวใหญ่ดินี่
เก็บดังพี่น้องครับไป เบิ่งปลาน้ำกันหมานบ่หมานก็ได้เช้านี้ก็ได้ โอ้
ปลาดุกบ่นี่
ติดจนตาย ตัวใหญ่เด้ล่ะ
เนาะ
โอ้เสียดายเนาะ เอา
เขาทางไหนมาทางไหนบาท
พี่น้องเลย
ปลาดุก
<laughs>
ถือด่าง
ตายแล้ววะติ
ตายแล้ว
<laughs> เนาะ หมานคือเก่า คุณพี่น้อง นี่ละมองเมียดาครับพี่น้องมันก็โตซ้ำนี่ล่ะ
อันนี้มองเมียดา
<laughs> ขันมองเมียวดามันสิน้อยลงอีกจักหน่อย <laughs> ไปรุ่นไปพี่น้อง ดูอีกวะ
ปลาดุกแม่
ปลาดุกเหลี้ยงห้อยๆแต่ว่ามองเมียดาทำงานละบัดนี้
ลำบากนะ
เออ โอ้ยสบาย บ่มีหลุดขันในปานนี้แล้ว โอ้ตัวเหลืองงามนี่แหละเนาะพุ่นน่ะ ดินจนบาดเบิดล่ะ
นิ้วออกละ
ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก เอา โอ้พี่น้องปลาดุกใหญ่
ปลาดุกปลาดุก
ลาบเหนียวเนาะ
ลาบเหนียว
แต่สมัยผุ่นเพิ่นลาบเหนียวเพิ่นใส่บัก เขือคืนพร้อมเด้ เอาบักเขือคืนมาปิ้ง หมานครับพี่น้องมา มึงดูพี่น้อง ปลากาใหญ่
ปลาโถ
โอ้สุดๆครับหมานสุดๆปลากานี่
เบิ่งปลากาพี่น้องเอ้ย
กาใหญ่ เนาะ นี่ล่ะปลากาครับพี่น้องเนาะ หมานแล้วพี่น้องเอ้ยปลาตะเพียนนี่ เอ้ยบ่แม่นบ่
ออกคล้ายๆกับปลาตะเพียน
บ่ เอานะพี่น้อง
โอ้ ตายไปเลย
บ่ตายเลยล่ะมันดิ้นอยู่
ไม่ตาย
นะพี่น้อง มันเล่นบัก ไว้เปอยู่ สอดเขาใน หมานหมานครับมันหมาน
ปลาป่า ใส่ดีเนาะ งามเลย
ติดมองเมียบดาพี่น้องเอ้ยเพิ่งมึงตามันบอก มองเมียบดา ไปรุ่นต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาจังไดนี่
จังไดบาดนี่
หมาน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 ตะเพียนไงครับพี่น้อง
ตะเพียนแท้บาดนี่ตะเพียนอีหลีบาดนี่
มันหมานมันหมาน
จำนับลงบาด
หมานหมานบ่พี่น้อง อันนี้ปลายังกับปลาตะกับบ่
ปลาตะกับ เดี๋ยว
ปลาตะกับพี่น้อง เบิ่งตะเพียนใหญ่บัดนี้ เบิ่งพี่น้อง
มาเป็นกลุ่มเลยเนาะ
เพิ่นมาเป็นกลุ่มตัวเพิ่นมานำกันตัวหมานหมานครับพี่น้องหมานหมานส่วนนะ ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ได้นี่เนาะไม้นี่เนาะ
ครับ ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ไม้บ่เคยมาใส่ครับพี่น้องพากันมาทดสอบ
คือตำนับเลยครับพี่น้อง
ประสบความสำเร็จอยู่ตัวนี้ ไปครับพี่น้องลุ้นกันยาวๆครับผม กันว่านั่นก็กัดหัวกับหูดเจ็ดตีล่ะ ไม่เห็นผู้เฒ่าบ้านเฮาติเพิ่นเฮ็ด หูดเจ็ดทันทีเลยเด้
ป่าแบบนี้
หมานกับหมานพี่น้องเอ้ยหมานถึงปลาหมานถึงงู <laughs> ปดตะงูอยู่นี่จนตะเวนสีถ่วมหัวล่ะ <laughs> คือจังเพิ่นไปแย่งกินปลาตัวเดียวกันนี่เด้ หัวไปหากันเดี๋ยวนี้ลอยมาเป็นของพี่น้องเลย นาคน้อยพุ่นนะ พญานาคน้อยพากันมาเล่นน้ำมึงที่มาเป็นคู่คู่ <laughs> ปลากระจำนับงูก็ติดดีกับพญานาค
เขามาเล่นน้ำ
ขึ้นมาเล่นเมืองมนุษย์แล้วกันนะ ขึ้นไปบ่หอดดิน เจอตะไคร่ก่อนหมานคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่า มาหาอยู่หากินนี่มันคือเก่าเนาะ
ครับ
บ่ธรรมดา เนี่ยเมื่อคืนนี่ปิ้งนี่เนื้อมันหวานจะจ่อยอยู่นี่เนาะหอมห่วยๆ
โอ้ยว่ามันปลาทู
กินว่าแม่นปลาทูพี่น้องปลาทูน้ำจืด ก็สิมีแต่แถว ภาคนี้แหล้วเนาะ
แม่น
แถวปราจีนนี่เนาะ
แถวปราจีนเป็น คลองหยังก็เขาว่า
มันติดกันกับไอ้นี่เด้ มันติดกันกับ ไอ้ แม่น้ำปราจีนนี่
ขึ้นมานี่เบิดแล้ว
แม่น้ำบางปะกงเนาะ มันสิไปไสแม่น้ำบางปะกงก็ต่อติดทะเลเนาะ
บัดนี้ขึ้นมาแล้วไปบ่ได้บาดนี้
นี่ครับพี่น้อง บ่ขาดเศร้าขาดแรงครับ อันนี้ตะไคร้2 เส้นพี่น้องเลย จังไดเมียกับบ่ดา
เฮ้ย ขึ้นบ้านดังเสียครับ
<laughs> เอาไปลงน้องใดนี่กะพอได้กินโลดพี่น้องเอ้ยพอได้ปีกโลด
โอ้ น้ำบ่ลึกนะครับพี่น้องแต่ว่าขี้โพดที่
มันลึกป่ะ
โพลึกครับ
สุดนะพี่น้องเอ้ย นอนกอดกันเอเล่อยู่บ้าน
วาดทุ
แม่งหั่น พูดนะ ยังไงยังอ่ะ ฮะ
หมดแล้วตัวนี้
ห่วย
แสดงว่ามันดิ้นโดนแล้วนี่
ติดจนตายก็มีพี่น้องเลย
ปล่อยเนี่ย ปล่อยแม่เพื่อลูกพี่น้อง ฝนตกนี่ผมว่ามันซ้ออยู่ดิ
จำนับพุ่นแล้ว
ฮะ
แต่ฝนตกนี่ติดนักเลยแหละนี่
นั่นบ่
พุ่นนะพี่น้องเอ้ยปลาขาวกับมีแต่แม่ใหญ่พุ่น
โอ้
มีแต่แม่พ่อปิ่งครับพี่น้อง ตำบักทั่ว เรามากก็หิวเขาแล้วละบาดนี่
ตอนนั้นแล้วสวยมากแล้วเวลาก็น้อยหน่อยพี่น้องเฮ็ดแต่ละมือก็ได้ บ่โดนกับว่าเที่ยงเนี่ยบาทนี่ ซุมื้อนี่ถ้าว่าเฮ็ดงานเนี่ยนะโอ้ย
ไว้คัก
ไม่คัก
ย่านแต่มันบ่ฮอดมื้ออื่นเช้าติ
แม่น
ย่านแต่บ่ได้พักผ่อน ยางเป็นยางนาฬิกาก็ได้
เป็นบ่ล่ะเว้ย
ตายบ่ตายโพดแล้วเนาะ ผลมีดมพร้อมพี่น้องเลยพิสูจน์กินพร้อมนี่พิสูจน์หลักฐาน
บ่เอาครับ
คันเบิ่งสีเนี่ยนี่ก็บ่ต้องเอามันเนาะ
ตัวงามอยู่เด้พี่น้อง
งามอยู่ขาวสวยไง แต่มันตายพี่น้องเอ้ยนี่เอาตัวนี้ล่ะเอ้า
เอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ใช่นี่
ได้อยู่
รุ่นตายแหได้ตัว เนาะ
ปลายังก่อนนี่
ตะเพียนเลยนี่
ตะเพียนบ่เนี่ย โอ้หมานพี่น้องเลย
หัวทิ้งไว้กันนะ
มัน
ตัดยามออกก็อยากออกให้คุณปวดแห้งหลายคำดิ
มันปลดง่ายอยู่เด้ตัวนี้ <laughs> ประสบการณ์มันสอนบ่เท่า
โว้ย
<laughs> ตายอีกตัวนี้
แข็งอยู่
แข็งวะ คักบ่พี่น้องคักคักคักมันหมานมันหมานมันหมาน
ป่าได้เนาะ
บ่ มัน
มันบ่ ตัวกันอีกแล้ว
มันมันมัน มันตัวตัวนอกพี่น้องเนาะ
ไม้บ่เคยมาลงนี่ จำนับเลยว่ะ
<laughs> ฝุ่นหอยอยู่เทิงขึ้นก็มี เฮ้ยแข็งบ่แข็งบ่
แข็ง บ่แม่นค่อยได้ปลา
บ่ ฝุ่นนะ
พี่น้อง ถ้ารุ่นนี้ถ้าบ่เน่านี่โอ้ยกลัวกูเว้ย
<laughs> จัดหนักจัดหนักไปรุ่นต่อไปพี่น้อง
มันตาย ไม่ตายแล้วนี่
พี่น้องเลย
บัดนี่เนาะ
ปลาปลาปลาพุ่นน่ะ เบิ้งเบิ้ง
เฮ้ย มันอยู่ฝั่งนี้ เดินห้องนี่ ห้องเรียนี่
หมานคักหมานคัก
ตายแล้วบาด
จากขยันปลดก็สิขี้คร้านปลดเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ
มาปลดใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปลดใส่กันเด้อปลดใส่กันเด้อ เอ้ยปลาตัวนี้สีงามครับพี่น้อง งามแท้โอ้ยพุ่นน่ะ เนี่ยปลาทูทะเล ปลาเนี่ยนี่ปิ้งหอมหอมครับพี่น้อง ปิ้งแล้วกินมันสิคือปลาทูนี่พี่น้องเลยแล้วก็มันพร้อมนี่ปลาตัวนี้ มันแล้วก็หอมคือจังปลาทูนี่ครับ มันเป็นปลาทูน้ำจืดครับพี่น้อง มันติดแม่น้ำบางปะกงเนาะ มันก็เลยมาออกแม่แพร่พันธุ์กลายพันธุ์เนาะ หอมนี่พี่น้องปลาตัวนี้ มันจวดๆเวลาปิ้ง
หิวข้าวแล้ว
ตำบักหุ่งปลากระดีกับตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ปลาตองปลาตอง
ใส่ปลาตอง โอ้มันตัวใหญ่แต่ว่าปลาตอง เน่าบ่ล่ะ
บ่เหลือ
<laughs>
ใส่พร้อมทิมพร้อมพี่น้อง
มันคักหลายดิ
คักหลายโพด
เอา เฮ้ ปลาหมูนี่ดิ คันตายก็แข็งดิ
แข็งยังอ่ะ
แข็ง แข็งก็โด
แข็งยัง บอกแต่แรกถึงแข็งนะแข็งบ่มีเมียอยู่
<laughs> มีเมียมันแข็งบ่
มีเมียก็แข็งอยู่แล้ว คนส่วนทิ้งเนาะ
บ่
นกนกนก
หมานหมานครับพี่น้อง เดี๋ยวรอสรุปผลเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิหมาน ว่าสิได้หลายบ่ สรุปยอดครับพี่น้อง สรุปยอดมื้อนี้ จักกิโลละพรานต้นนี่
ประมาณ 6 โลกว่าครับนี่
6 โล 7 โลพุ่นติ
ครับ
เอ้ย หมานแท้วะ
ด่างสามผืนครับพี่น้อง มาตั้งแต่ 6 โมงเช้าพุ่น
ปลดบ่แล้วจักเทื่อ
เมื่อวานเนี่ยไปประมาณ 2 โลกว่าครับ
2 โล 3 โลวานนี่เนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เบิ่งปลาพี่น้อง
เบิ่งปลา เฮ้ย พุ่นน่ะ ปลาครับ ปลา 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 โอ้ เอา
เอาคือสิแล่นออกเลยนี่
เบิ่งพี่น้อง หมานหมานครับ หมานหมาน เฮ้ย มันมือเนี่ย หน่อยๆ ตัวนี้
เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ ไม้นี่ผมบ่เคยมาจักเทื่อเด้ไม้นี่ เนี่ยครั้งแรกของผม น้ำบ่เลิกดอกพี่น้อง แต่ว่าขี้โคลนมันเลิก
มันเป็นขี้ตมเนาะ ขี้โคลนเนาะ
ด่างประมาณสามผืนครับ ด่าง ด่างสามผืนครับ
หมานคือเก่า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย สิพากันขอลากลับบ้านก่อน
แดดแฮงแล้วพี่น้อง
แดดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ มัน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 